สนับสนุนโดย OR เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพบกนำคณะผู้ช่วยทูตทหาร 23 ประเทศและสื่อมวลชน สังเกตการพื้นที่พลเรือนโรงพยาบาลที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาวันที่ 1 สิงหาคม 2568 โดยเมื่อไปถึงพื้นที่จะได้รับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ในพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของฝ่ายกัมพูชา จากนั้นเดินทางไปพื้นที่ทหารกัมพูชายิงจรวดใส่ร้านสะดวกซื้อสถานีบริการน้ำมันปตท.บ้านมือ ตำบลหนองย่าลาดีอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งทำให้ประชาชนคนไทยเสียชีวิต 8 คน หนึ่งในนั้นเป็นเด็กอายุ 7-8 ปีบาดเจ็บ 10 คน จากนั้นเดินทางไปโรงเรียนภูมิสรวิทยาตำบลเสาธงชัยเพื่อสังเกตการพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายและเดินทางต่อไปยังโรงพยาบาลสต.บ้านชำเมงตำบลเสาธงชัยสังเกตการพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายก่อนจะเดินทางต่อไปยังศูนย์พักพิงวิทยาลัยเทคโนโลยีกันทรลักษณ์ สำหรับผู้ช่วยทูตทหารที่จะเดินทางไปร่วมสังเกตการในครั้งนี้มี 23 ประเทศ อาทิสวีเดน สาธารณรัฐประชาชนจีน มาเลเซีย สหรัฐอเมริกา ปากีสถาน รัสเซีย ลาว แคนาดา ออสเตรเลีย ฝรั่งเศส ญี่ปุ่น เวียดนาม อิตาลี เนเธอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ บรูไน อินโดนีเซีย สิงคโปร์ อินเดีย เยอรมนี เกาหลีใต้ ปากีสถาน และฟิลิปปินส์ พร้อมกันนี้ยังมีสื่อมวลชนจากต่างประเทศและสื่อมวลชนชาวไทยจำนวนมากให้ความสนใจในการทำข่าวความจริงในครั้งนี้ ทั้งนี้เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 พลตรีวินไทยสุขวารีโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่ากองทัพบกโดยกรมข่าวทหารบกร่วมหารือกับผู้ช่วยทูตทหารอาเซียนประจำประเทศไทยนำโดยผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียประจำประเทศไทยณอาคารศรีสิทธิสงครามภายในกองบัญชาการกองทัพบกโดยมีพลโทกำชัยวงศรี เจ้ากรมข่าวทหารบกเป็นประธานในการหารือ การหารือครั้งนี้มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อหารือเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชารวมทั้งจัดตั้ง Interim ASEAN DAS Monitoring Team ในการปฏิบัติหน้าที่สังเกตการสถานการณ์หยุดยิงตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งการหารือครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากข้อตกลงหยุดยิงที่ประเทศมาเลเซียเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 68 ที่ผ่านมา ซึ่งมีการเห็นพ้องร่วมกันในการจัดตั้งทีมเฝ้าติดตามชั่วคราวของฝ่ายทูตทหารจากชาติสมาชิกอาเซียนโดยเร่งด่วนเพื่อเป็นกลไกป้องกันในการติดตามสถานการณ์และสร้างความไว้วางใจระหว่างทั้งสองฝ่าย นอกจากนี้ในที่ประชุมยังได้มีการหารือเกี่ยวกับการจัดตั้งกลไกอาเซียน Monitoring Team ในอนาคตซึ่งจะทำหน้าที่หลักในการเฝ้าระวังสถานการณ์ต่อไปและประเด็นนี้จะถูกหยิบยกขึ้นมาในการหารือในเวทีการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป หรือ GBC ระหว่างไทยและกัมพูชาที่จะจัดขึ้นในวันที่ 4 สิงหาคม 2568 ทั้งนี้กองทัพบกพร้อมดำเนินการในทุกมิติเพื่อให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมพร้อมยืนยันจุดยืนของไทยในการเคารพหลักการสากลระหว่างประเทศไม่รุกรานและไม่ใช้ความรุนแรงเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ความขัดแย้งส่งเสริมสันติภาพและความสงบสุขระหว่างประเทศอย่างยั่งยืน ขณะที่พลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกกระทรวงกลาโหมกล่าวยืนยันทางกัมพูชาได้ทำหนังสือมาเชิญพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ไปส่งหนังสือมาในวันนี้เชิญประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาหรือ GBC ในวันที่ 4 สิงหาคม 2568 โดยทางกัมพูชาจะเป็นเจ้าภาพ แต่ในประเด็นของเรามองว่าปกติแล้วตามหลักสากลเราจะไม่ประชุมในประเทศที่มีปัญหาต่อกันโดยจะประชุมในประเทศที่เป็นกลางยกตัวอย่างเช่นประเทศยูเครนและรัสเซียเขาจะไม่ไปประชุมกันในประเทศที่มีปัญหาด้วยกันตามหลักสากลนิยมพร้อมยืนยันว่าประเทศที่ 3 คือประเทศมาเลเซียเพราะเป็นตัวกลางในการประสานอยู่แล้ว ส่วนวันและเวลาในการหารือการประชุมจะเหมือนเดิมหรือไม่โฆษกกระทรวงกลาโหมระบุว่าเป็นวันที่ 4-7 สิงหาคม 68 ซึ่งในวันนี้เราเพิ่งทำหนังสือเสร็จกำลังจะส่งไปยังทางการกัมพูชาและมาเลเซีย ส่วนแนวโน้มที่ทางการกัมพูชาจะยอมรับเป็นไปได้หรือไม่พลเรือตรีสุรสันต์กล่าวว่าเป็นลักษณะเชิงรุกของเราที่เรามองว่าควรไปประชุมในประเทศที่ 3 ซึ่งก็ต้องรอทางกัมพูชาตอบกลับมาอีกครั้งหนึ่งว่าจะตกลงหรือไม่ถ้าเขาจริงใจก็คงจะตอบรับ